สี่สิบ ไม่เกินสี่สิบ
ให้ส่งให้ใส่
บ้าง
พี่
มี ที่กลางนะ
เดี๋ยว
ที่เข้ามา
รวมอยู่
เรื่องอะไร
เดี๋ยวรอ ทีนี้เป็นเจ้าหมุดตำรวจจากปปและปปชปปนะครับขออนุญาต ดำเนินการสักครู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายให้ถ่ายประจำวันมาตรวจสอบพี่ขอประจำวันมาตรวจสอบได้ประจำวันตรวจสอบ
ใช่ใช่ขอทอแล้วมีปชเป็นอันนี้ตัวแทน
นี่เหมือนกัน ประหลัดประหลัด หยิบเงินมาหน่อย
เงิน วางนะ
โอเคนี่หันหน้าอย่างนี้
มีกระจาย
ก็เดี๋ยวดูหมายเลขครับ คือมีผู้มาร้องเรียนที่ปปปนะว่ามีการเรียกรับสินบน ในการขออนุญาตก่อสร้าง ในกระบอกแรกหนึ่งห้ากระบอกที่สองห้าพันเป็นเงิน สองหมื่นอันนี้ก็ที่ที่ตำรวจได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ไปแล้วแล้วแสวงหาข้อเท็จจริงเข้ามาตรวจสอบนะแต่นี่มาเจอเงิน อยู่ในลิ้นชักของปลัดนะเอาออกมานะเป็นเงินเดี๋ยวจะตรวจสอบ
ตรวจสอบครับ
ตรวจสอบจากเงินที่เจอ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
อ่าประจำวันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลงไว้อ่าว่ามีอะไรตรงกันไหมนะ อ่า อ่าหมายเลข แปด เอ ห้าสองสี่สี่เจ็ดสามสี่เพราะเนี้ย อ่าอ่า แบงค์แบงค์พันยี่สิบใบแปด เอ ห้าสองสี่สี่ สามสี่ศูนย์อ่า ถึง อ่า แปด เอ ห้าสองสี่สี่ สามหกหนึ่งนะยี่สิบใบนะแบงค์พันยี่สิบใบ มีหมายเลขตรงกันนะประหลัดดูนะมีหมายเลขตรงกันกับประจำวันนะ เพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้
เช็คนะครับ
เช็คเช็คอ่ะ
รบกวนให้ประหลัดเช็คนะครับผม
แล้วเดี๋ยว ถ้าเช็คตรงกันแล้วประหลัดลงชื่อไว้นะเดี๋ยวเราเอาลงชื่อในเอกสารเลยว่ามีหมายเลขตรงกันกี่ใบนะ แล้วว่าตรงกี่ใบอ่า
ไม่เราเราตรวจสอบตรงแล้วใช่ไหม
ตรงครับ
แล้วถ่ายรูป
ครับ
นะเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยว่ากัน
ครับตรงครับที่กี่ใบครับ
ไม่เราเจ้าที่ตำรวจ
แล้วแล้วเงินมันเป็นเงินอะไรยังไง
โรงเรียน
เขาให้ค่าตอบแทนสินน้ำใจครับ
ปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวข้อเท็จจริงนะครับเราให้ความเป็นธรรมนะครับครับ
ไม่เป็นไรเขาเขามาร้องอาวุโส
คือเรื่อง เรื่องของเรื่องก็คือว่าเขามันมามีการแจ้งความร้องทุกข์นะ
ครับ
ว่ามันมี เรียก เรียกรับเงิน
ครับ
ในการขอใบอนุญาตออกใบประกาศ จึงมีการวางแผนร่วมกันระหว่างทางปปช ปปท แล้วก็ปปปนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานในการปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนะครับ ก็มีการวางแผนแล้วก็เลยมีการนำ เงินของกลางที่ปรากฏต่อหน้าปลัดเนี่ยนะฮะไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะแล้วหลังจากมามอบให้
ครับ
แล้วส่วนส่วนเจ้าทุกข์เนี่ยเขาก็ได้แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว อันนี้คือใบปสามที่ว่าเซ็นใช่ใบนี้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ทั้งสองใบนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่โทษนะครับผมขออนุญาตดูหน่อยครับผมขออนุญาตดูหน่อยเป็นเป็นใบนี้นะ
ที่ของเขาอ่าจะจะจะได้ระบุว่าอ่า อ่า
นี่คืออ่า
ชื่อ
ซึ่งซึ่งนายอำเภอเซ็นยัง เสร็จแล้วนะอ่
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้ว
าถ่ายถ่ายให้ใช่ใช่นี่คือคือใบใบปสามสองใบนี้เออ
คือในในส่วนที่ว่าสินน้ำใจเนี่ยคือ ปลัดต้องเอาไปให้ใครมั้งสินน้ำใจสองหมื่นฮะ
ไม่ครับไม่ครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับ
เอาให้ปลัดคนเดียวหรือให้นามให้ให้ใคร
ใช่ครับให้คนเดียว
เอาเป็นว่า
หรือเปล่า
ครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะใน
ก็ ก็มันถึงขั้นตอนเนี้ยเขามาร้องทุกข์แล้วก็ปลัดก็
คือพฤติการทั้งหมดเนี่ยมันจะการเป็นผิดฐานเป็นเจ้าเจ้าพนักงานของรัฐนะฮะเรียกรับ เรียกรับผลประโยชน์ไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ซึ่งโทษ
ครับ
โทษสูงสุดก็คือคือประหารประหารชีวิต ซึ่ง การจับกุมครั้งนี้ เราไม่มีหมายจับ ทางปลัดเราไม่ได้มีหมายจับ แต่เราอาศัยเหตุยกเว้นตามกฎหมายเรามีมีพยานหลักฐานตามสมควรนะครับว่าพฤติการของปลัดเนี่ย มีการกระทำผิดเกิดขึ้นนะฮะแล้วโดยโทษที่สูงอย่างเงี้ยลักษณะสูงสูงถึงประหารชีวิตเนี่ยต้องเชื่อว่าถ้าไม่มีการจับกุมเนี่ย ทางปลัดเนี่ยอาจจะ